คิว อาร์ Code นะครับเพื่อในเรื่องของการทำรายงานข้อตกลง พี เอ นะครับก็ขอบคุณทาง คณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนไตรมิตรทุกคนนะครับขอบคุณทางทีมงานวิทยากร ทุกท่านอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นะครับ การอบรมตัวนี้แหละ ตั้งแต่ดูมาสังเกตมามีอันนี้ที่คณะครูพร้อมเพรียงกัน ตั้งใจมากทุกท่านนะครับเพราะว่าก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องดำเนินการ เพราะว่าในเรื่องของการประเมิน พี เอ นะครับ ในยุคปัจจุบันเขามีนโยบายจากกระทรวงในเรื่องของการลดเอกสาร เมื่อมีลดเอกสารเราต้องมีอะไรที่รองรับนะครับเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะ คิว อาร์ Code การทำเก็บไว้ที่ ต่างๆที่เราได้ทำกัน มันก็สามารถเก็บได้สิบปียี่สิบปีสามสิบปี ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนพอจะถึงมีการประเมิน เราก็ต้องไปวิ่งถ่ายเอกสารแล้วเข้าไปรูปเล่ม พอปีแรกก็สวย เก็บไปปีที่สองปีที่สามอาจจะไปวางที่ใดที่หนึ่ง ที่มาปวกมากัดหมด นะครับมันก็เป็นการลดเอกสารนะครับเราก็ได้จัดงานเป็นระบบขึ้นนะครับก็ขอบคุณทีมงานทางวิทยากรทั้งสามท่านรวมทั้งผู้ช่วยอีกสามท่าน นะครับที่เป็นผู้ช่วย ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนไตรมิตรนะครับจะนำวันนี้นะครับที่เราอบรมเนี่ยนำไปต่อยอดกับตัวเอง เพราะว่าในปีสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องของการประเมิน พี เอ ของอบจ.ศรีสะเกษซึ่งตอนนี้อบจ.ศรีสะเกษนะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาแล้วสามท่าน ท่านแรกก็คือผู้ในการโรงเรียนไตรมิตรเป็นประธานโดยตำแหน่งอยู่แล้ว คนที่สองนี่คือดร.ปิยพันธ์นะครับสน.คนที่สามนี่ ผมชื่อ ไม่ใช่มนตรีครับไม่ใช่ธนพรครับธนพรเขาเปลี่ยนกันเป็นสน.ธนพรนะครับสามท่าน นะครับที่จะมาประเมินพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาประเมิน นะครับเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ เพราะฉะนั้นโจทย์โจทย์นะครับทางโรงเรียนจะมีการนิเทศติดตามท่าน ขอเปิดเทอมประมาณปลายมิถุนายโทษทีปลายพฤษภาคมขอตรวจงานทุกคน ตามกลุ่มสาระในช่วงคาบ พี แอล ซี โดยคนที่มาตรวจหนึ่งมีผอ.มีรองแล้วก็วิทยากรสามท่าน ก็จะไปนั่งดูด้วยท่านให้ท่านเตรียม ช่วงคาบ พี แอล ซี วันจันทร์ของใครอย่างเงี้ยวันจันทร์อาจจะไม่มีอาจจะเป็นวันอังคาร ของกลุ่มสาระไหนท่านก็เตรียมไฟล์ไว้เลยและไปเปิดไว้ที่ห้องประชุมเล็กแล้วก็เปิดให้ดูว่าที่ท่านมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ตัวชี้วัดที่หนึ่งท่านทำเตรียมอะไรบ้างตัวชี้วัดที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ที่ห้าจนถึงสิบห้า จนถึงถ้าท่านไปเรียนท้าทายแล้วท่านทำเสร็จแล้ว ถ้าคนที่ทำภาคเรียนที่หนึ่งนะครับก็ติดภาคเรียนที่สองถ้าท่านเลือกภาคเรียนที่สองไป ท่านก็ดำเนินการรวมทั้งคลิปการสอน เพราะฉะนั้นจะเป็นการติดตามท่านด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้น ท่านก็จะไปเร่งทำช่วงสุดท้าย เพราะว่าเวลาประเมินภาพรวม ภาพผลรวมของโรงเรียนเราออกมาดี นะครับ มันก็เป็นชื่อเสียงของโรงเรียนด้วย ถ้าสนเขาประเมินแล้วโรงเรียนไตรมิตรคนที่หนึ่งก็ยังไม่ทำอะไร คนที่สองก็ยังไม่ทำอะไร คนที่สามไม่ทำเวลาเขาไปพูดต่อ เขาไปพูดต่อ มันก็เสียหายกับระบบโรงเรียนนะครับ เพราะว่าทางทางโดยทางผู้บริหารโดยผมเอง ผมก็ให้นโยบายเป็นการช่วยคณะครูในในทุกๆเรื่องนะครับ เราให้ คณะครูหลายๆท่านโรงเรียนไตรมิตรมีศักยภาพที่จะสามารถเป็นพี่เลี้ยงท่าน ถ้าท่านทำไม่เป็นท่านก็ขอความร่วมมือกับคณะครู ผมเชื่อว่าคณะครูทุกท่านช่วยกัน ไฟล์ต่างๆที่ท่านท่านก็เก็บไว้ดีๆ ต่อไปถ้าเป็นไปได้ใครที่เป็นเจ้าของโครงงานเวลาออกคำสั่ง ท่านก็อาจจะต้องทำในรูปแบบไหนโอเคก็ให้ปรึกษาทางทีมงานครูคอมพิวเตอร์ มันจะได้ง่ายในการที่ท่านจะ ไงล่ะเก็บเข้าไปห้องนั้นห้องนี้มันจะได้ง่ายขึ้นแต่ละอย่างนะครับ ก็เพราะนั้นท่านปิด ไม่ใช่ปิดนะครับ ท่านได้พักผ่อนหนึ่งเดือนกว่าๆท่านก็เอาโจทย์ตัวนี้แหละครับไปทำนะครับ ไปทำท่านก็ไปไล่เลย ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านทำอะไรมาบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นไปต่อไปท่านไปทำมากิจกรรมอะไร ท่านต้องหนึ่งถ่ายรูปมีคำสั่งมีอะไร ท่านก็เก็บไว้ และมีการรายงานผลท่านไปประชุมสัมมนาที่ไหน ท่านก็มีบันทึกรายงาน ให้ผู้บริการรับทราบ ผมเซ็นรับทราบ ท่านก็เก็บไว้ท่านถ่าย ท่านก็โพสต์เก็บไว้ใน ในเฟซของท่านในอะไรในข้อมูลของท่านนะครับ เพื่อในเรื่องของการประเมิน ม พี เอ นะครับ ก็หวังว่าการที่ท่านได้พักผ่อนที่บ้านประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆคนที่มีภารกิจก็มาทำภารกิจตามที่โรงเรียนได้ขอความร่วมมือในเรื่องของการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับ เมื่อเช้าในทางท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ดูแลท่านที่อบจไปโทษทีที่อำเภอได้ออกคำสั่งให้สรุปเป็นบ้านหนองผือสามหมู่บ้าน ท่านก็มาคุยกับผมอยู่ว่าท่านก็หนักใจอยู่ เพราะว่าเฉพาะที่ต้องดูแลบ้านหนองผือสามหมู่ก็หนักแล้ว ต้องมาดูแลโรงเรียนบ้านหนองผืออีก ก็จะมาเรียนดูที่ไตรมิตรอีก ท่านก็บอกผมว่าอาจจะไม่ได้มาทุกวัน อาจจะได้เข้ามาแป๊บเดียวมาดูก็จะได้ขับรถออก ก็ผมก็เคยคุยกับท่านอยู่ท่านก็ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าท่านก็บอกอยู่ว่าถ้าว่างท่านก็จะขับพาคณะขับขับรถเข้ามา ยังไงก็ฝากคณะครูเราด้วย หรือ ถ้าท่านเห็นผู้ใหญ่บ้านทางบ้านหนองผือบ้านอะไรเข้ามา ก็อำนวยความสะดวกให้ท่านด้วยเผื่อท่าน เพราะว่าบางทีท่านก็ต้องรายงานทางอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากพวกเรา นะครับ ถ้ายังสงสัยเรื่องของการ ดำเนินการทั้งหมดตลอดหนึ่งวันที่ผ่านมา ท่านก็ประสานอาจารย์สุพิษอาจารย์กิ่งการอาจารย์ณัฐปกรณ์หรือหลายท่านที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ก็เปิดเทอมผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเสร็จตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลามาหกหกจนถึง วันที่สามข้อมูลวันที่สามสิบ อะไรเมษายนท่านน่าจะลงในทุกอย่างแล้วทั้งทั้งหมดนะครับเพราะนั้นก็ฝากทุกท่านมาทั้งนี้วันนี้ได้มาสมควรแล้วนะครับผมขอปิดโครงการ การทำ คิว อาร์ Code และแบบรายงาน โอ พี เอ ของโรงเรียนไตรมิตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ